สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องหนึ่งนะครับ เป็นเอกสารที่เอ่อน่าสนใจมากว่าด้วยความขัดแย้งที่ยาวนานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว
ค่ะ ระหว่างแพทยสภากับกลุ่มการเมืองที่เอ่อเชื่อมโยงกับคุณทักษิณ ชินวัตรแล้วก็พรรคเพื่อไทยนะคะ
ใช่ครับ เอกสารที่เราดูกันเนี่ยเป็นบทวิเคราะห์ที่พยายามสืบหาที่มาที่ไปเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นพัฒนามายังไง
อืม ประเด็นสำคัญเลยนะคะ คือนโยบายสุขภาพอย่าง สามสิบ บาทรักษาทุกโรค หรือโครงการหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าเนี่ย ที่ปฏิรูประบบครั้งใหญ่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะคะ มันกลายเป็นชนวนความขัดแย้งเรื้อรังได้ยังไง
ครับพอมันถูกดึงเข้าไปอยู่ในการเมืองภาพใหญ่ด้วย
น่าสนใจมากค่ะ
งั้นเรามาลองแกะรอยกันดู เป้าหมายก็คือทำความเข้าใจว่า เอ๊ะ รอยร้าวนี้มันเริ่มยังไง ทำไมมันยืดเยื้อจัง แล้วก็ทำไมเหตุการณ์ล่าสุดอย่างกรณีการรักษาตัวของคุณทักษิณที่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ย ถึงกลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาอีก
ค่ะ
งั้นเริ่มที่จุดกำเนิดเลย นโยบาย สามสิบ บาท
ค่ะ
อย่างคุณหมอมงคลณสงขลา ก็มีบทบาทสำคัญในการผลักดันช่วงแรก ๆ ด้วย
อืม แต่ในเอกสารก็ชี้อีกมุมหนึ่งนะคะ คือมุมของผู้ให้บริการ โดยเฉพาะคุณหมอแพทย์จำนวนไม่น้อยเลย ที่มองว่า เอ่อ มันเป็นมหันตภัย
โอ้โห ใช้คำนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าภาระงานมันหนักขึ้นมาก หนักจริงๆ
ครับ
แล้วก็โรงพยาบาลหลายแห่งก็ประสบปัญหาขาดทุน จากงบประมาณที่เป็นแบบเหมาจ่ายรายหัวที่สปสชจัดสรรให้
อ๋อ ครับครับ งบเหมาจ่ายนี่เอง
ค่ะ แล้วก็มีความเสี่ยงเรื่องถูกฟ้องร้องที่สูงขึ้นด้วย มันก็เลยเปลี่ยนความสัมพันธ์ระหว่างหมอกับคนไข้ไปพอสมควร
พอพูดถึงงบเหมาจ่ายรายหัว ทำไมระบบนี้มันถึงเอ่อสร้างปัญหาขาดทุนให้โรงพยาบาลได้ขนาดนั้นครับ เอกสารเขาอธิบายไว้ไหม
เขาอธิบายว่าระบบเหมาจ่ายเนี่ย มันอาจจะคำนวณมาไม่พอดี ไม่สะท้อนต้นทุนจริงๆอะค่ะ โดยเฉพาะการรักษาโรคที่มันซับซ้อน
อ๋อ
ทีนี้โรงพยาบาลที่ต้องดูแลเคสยากๆ หรือมีคนไข้แบบว่าเกินโควต้าที่คำนวณไว้ก็อาจจะขาดทุนได้
เข้าใจแล้วครับ มันก็เลยเกิดการมองต่างมุมกันเลย ฝ่ายหนึ่งก็บอกว่านี่คือส่งเสริมสิทธิประชาชนนะ
ใช่ค่ะ อีกฝ่ายก็มองว่า เอ๊ะ มันเป็นประชานิยมหรือเปล่า จะยั่งยืนไหม แล้วก็สร้างภาระให้คนทำงานหนักเกินไป
ความไม่พอใจในเชิงระบบตรงนี้เองสินะครับ ที่มันถูกโยงเข้ากับการเมืองต่อมา
ใช่ค่ะ โดยมีบุคคลสำคัญในแพทยสภาอย่างเอ่อศาสตราจารย์นายแพทย์สมศักดิ์ โล่ห์เลขา ท่านก็กังวลเรื่องผลกระทบของ สามสิบ บาทนี่แหละ แล้วท่านก็เข้าไปมีบทบาทในช่วงที่การเมืองมันเอ่อเข้มข้นขึ้น
ครับ ชัดที่สุดก็น่าจะเป็นช่วงกปปส ปี ห้าหกถึงห้าเจ็ด ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ตอนนั้นมีกลุ่มประชาคมสาธารณสุขเกิดขึ้นมา
อืม
นำโดยปลัดกระทรวงตอนนั้นเลยนะคะ ประกาศจุดยืนชัดเจนเลยว่า สนับสนุนกปปส
แล้วก็มีภาพที่เอ่อศนพสมศักดิ์ตอนนั้นท่านเป็นนายกแพทยสภา
ค่ะ
ไปพบแกนนำกปปส แล้วก็มีการมอบนกหวีดทองคำ
ค่ะ
ภาพนั้นเป็นสัญลักษณ์ที่ถูกพูดถึงเยอะมาก
เอกสารมองว่ายังไงคะภาพนั้น
เอกสารมองว่ามันสะท้อนว่าองค์กรกำกับดูแลวิชาชีพ แล้วก็ข้าราชการระดับสูงบางส่วนเนี่ยเลือกข้างทางการเมืองค่อนข้างชัดเจน
อ๋อ
ทำให้ความขัดแย้งมันไม่ได้อยู่แค่เรื่องไม่เห็นด้วยกับนโยบาย สามสิบ บาท หรือการทำงานของสปสช แล้ว แต่มันขยายไปเป็นการต่อสู้เชิงอำนาจในระบบสุขภาพแล้วก็การเมืองภาพรวมไปเลย
ค่ะผม
ขยับมาที่เรื่องล่าสุดเลยแล้วกันครับ กรณีการรักษาตัวของคุณทักษิณที่โรงพยาบาลตำรวจ
ค่ะ
แพทยสภาก็เข้ามามีบทบาทอีกครั้งหนึ่ง ผ่านการสอบจริยธรรมแพทย์สามท่าน
ใช่ค่ะ ผลสอบก็คือพบว่ามีความผิดเรื่องการออกเอกสารรับรองอาการป่วยที่เอ่อไม่ตรงกับข้อเท็จจริง คือไปใช้คำว่ามีภาวะวิกฤตนะคะ
ครับ
ก็เลยมีมติลงโทษ พักใช้ใบอนุญาตแพทย์สองท่าน แล้วก็ว่ากล่าวตักเตือนหนึ่งท่าน
แต่จุดที่น่าสนใจมากคือ ท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทิน ท่านใช้อำนาจวีโต้มตินั้น
ใช่ค่ะ ในฐานะสภานายกพิเศษตามกฎหมาย ท่านมีอำนาจสั่งระงับมติได้
แต่สุดท้ายคณะกรรมการแพทยสภาก็ลงมติยืนตามมติเดิม ด้วยเสียงเกิน สองใน สาม คว่ำวีโต้ไปเลย
ถูกต้องค่ะ
ตรงนี้ตีความได้ยังไงบ้างครับ มันคืออะไร
คือทางแพทยสภาโดยศดรนายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภา ท่านก็ยืนยันนะคะว่าทำตามหน้าที่ทำตามจรรยาบรรณไม่ได้เกี่ยวกับการเมือง
ครับ
แต่ในเอกสารก็วิเคราะห์ว่าอีกฝ่ายน่ะเขาก็มองว่านี่แหละคือการเมือง
อืม
เป็นการสานต่อความขัดแย้งเดิมๆที่มีมา
อืม
คือกรณีนี้มันก็เปิดช่องให้แพทยสภาได้แสดงบทบาทพิทักษ์มาตรฐานวิชาชีพ ซึ่งก็เป็นอำนาจหน้าที่โดยตรงอยู่แล้ว แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันส่งผลกระทบทางการเมืองต่อฝ่ายรัฐบาลเหมือนกัน
ครับ ส่วนการวีโต้ของรัฐมนตรี แม้จะทำได้ตามกฎหมาย ก็ถูกมองว่าเป็นการแทรกแซง
ใช่ค่ะ ก็ถูกมองแบบนั้นไป
นอกจากแพทยสภาแล้วในสมการความขัดแย้งนี้ มีผู้เล่นกลุ่มอื่นๆอีกไหมครับ ที่เอกสารพูดถึง
มีค่ะ มีพูดถึงชมรมแพทย์ชนบท ซึ่งก็น่าสนใจ
ครับ ยังไงครับ
คือชมรมแพทย์ชนบทเนี่ยเขาสนับสนุนหลักการ ยู เอช ซี หรือหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้านะคะ
อ๋อครับ
แต่ในขณะเดียวกันเขาก็วิจารณ์รัฐบาลเพื่อไทยในบางนโยบาย อย่างเช่น พี โฟร์ พี หรือการจ่ายตามผลงาน แล้วก็วิจารณ์กลุ่มอำนาจเดิมในกระทรวงด้วยเหมือนกัน
อืม ก็มีจุดยืนของตัวเอง
ใช่ค่ะ แล้วก็แน่นอนความตึงเครียดเชิงโครงสร้างเดิมๆระหว่าง สปสช ที่เป็นผู้ซื้อบริการ กับโรงพยาบาลที่เป็นผู้ให้บริการเนี่ย เรื่องงบประมาณ เรื่องการบริหารจัดการมันก็ยังคงอยู่ตลอด
โอ้โห ฟังดูแล้วซับซ้อนมากจริง ๆ นะครับ สรุปได้ว่ามันเป็นส่วนผสมของหลายอย่างเลย ทั้งเรื่องนโยบายโดยตรง
ค่ะ
เรื่องอุดมการณ์ที่เห็นต่างกัน แล้วก็เรื่องที่มันถูกดึงเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของความขัดแย้งการเมืองภาพใหญ่ของไทยด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ มันผสมปนเปกันไปหมด
แล้วในเอกสารเขามีเสนอทางออกหรือแนวทางแก้ไขอะไรบ้างไหมครับ
ก็มีเสนอหลายอย่างนะคะ ทั้งการปฏิรูปโครงสร้าง อย่างเช่น ข้อเสนอให้มี provider board ในสปสช
คือให้ผู้ให้บริการมีส่วนร่วมมากขึ้น
ประมาณนั้นค่ะ หรือว่าการจัดสรรงบประมาณที่มันอิงกับหลักฐานเชิงประจักษ์มากขึ้น
ครับ
และที่สำคัญเลยคือการฟื้นฟูความไว้วางใจผ่านกลไกที่มีอยู่แล้ว อย่างเช่น สมัชชาสุขภาพแห่งชาติ หรือคณะกรรมการเขตสุขภาพเพื่อประชาชน แต่ปัญหาคือดูเหมือนจะยังขาดแบบว่าเจตนารมณ์ทางการเมืองที่มันเข้มแข็งพอจะผลักดันให้ใช้กลไกเหล่านี้จริงจังอะค่ะ
น่าคิดจริง ๆ ครับว่าจะทำยังไงให้คนที่เกี่ยวข้องจากที่เป็นคู่ขัดแย้งกันอยู่เนี่ย จะหันมาเป็นหุ้นส่วนกันได้ เพื่อพัฒนาระบบสุขภาพให้มันดีที่สุดเพื่อประชาชนจริง
ค่ะ และคำถามทิ้งท้ายที่น่าคิดมาก ๆ ซึ่งเอกสารก็ไม่ได้ให้คำตอบชัดเจนนะคะ คือในภาวะที่การเมืองสังคมมันยังแบ่งขั้วกันแบบเนี้ยองค์กรวิชาชีพที่สำคัญมาก ๆ อย่างแพทยสภาเนี่ย จะสามารถรักษาความเป็นกลางทางการเมืองได้ไหม
ๆ อืม
จะสร้างสมดุลยังไงระหว่างการปกป้องผลประโยชน์สมาชิก กับการคุ้มครองสิทธิประชาชน แล้วก็จะรักษาความน่าเชื่อถือความไว้วางใจจากสังคมต่อไปได้ยังไง